อีก 2 ปีน่าจะได้เห็นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬสดใสและเติบโตเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าถึงเวลานั้นก็น่าจะเปิดใช้งานสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซอย่างเป็นทางการได้นะคะ นี่เป็นความคาดหวังของผู้คนเป็นอย่างมาก ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง และวันนี้นายกรัฐมนตรีจากไทยและลาวไปร่วมในพิธีวางศิลาฤกษ์นะคะ ผู้สื่อข่าวของเราคุณพจนีสายกระจ่างลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าของโครงการ และไปดูความคาดหวังของคนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
โครงสร้างสะพานที่ก่อสร้างเชื่อมแม่น้ำโขงบริเวณตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬและเมืองปากซันแขวงบริคำไซสปป.ลาวคือแนวก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซระยะทาง 1,350 เมตร การก่อสร้างสะพานที่มีความคืบหน้ากว่า60%แต่ยังมีอุปสรรคเรื่องกระแสน้ำโขงและระดับน้ำโขงที่ผันผวนทำให้การก่อสร้างล่าช้า แต่รัฐบาลไทยและลาวยืนยันจะเร่งรัดการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามแผนในปี 2567 เพื่อร่วมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทยลาวครบรอบ 75 ปี
ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญให้ทั้งสองประเทศก้าวไปข้างหน้าและเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่าย รัฐบาลไทยถือว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 เป็นโครงการยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการจะเชื่อมต่อกับสปป.ลาวและภูมิภาค อีกทั้งยังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของสปป.ลาวที่จะพัฒนาประเทศให้เป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญของภูมิภาค สะพานแห่งนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนไปมาหาสู่กันง่ายขึ้น และช่วยเพิ่มทางเลือกในการคมนาคมขนส่งระหว่างไทยกับสปป.ลาว นอกจากนี้ยังจะช่วยส่งเสริมความเชื่อมโยงในอนุภูมิภาคระหว่างไทย ลาว เวียดนาม บนเส้นทางหมายเลข 8 และสามารถเชื่อมต่อไปยังจีนได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น
แพขนานยนต์ที่ใช้ในการขนส่งสินค้าระหว่างไทยและลาวบริเวณด่านศุลกากรบึงกาฬทำให้มีข้อจำกัดในการส่งออกสินค้าระหว่างประเทศ แต่หากการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 แล้วเสร็จจะช่วยอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าในอนุภาคลุ่มน้ำโขงเพราะจากสะพานไปชายแดนประเทศเวียดนามมีระยะทางเพียง 200 กิโลเมตรเท่านั้น
สะพานมิตรภาพระหว่างบึงกาฬกับปากซัน และก็จะเชื่อมโยงไปถึง เวียดนามนะครับ ซึ่งสะพานแห่งนี้จะเป็นสะพานเส้นเศรษฐกิจ เป็นสายเลือด นำความเจริญมาสู่ภูมิภาคนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยลาวและก็เวียดนาม เพราะว่าจากสะพานนี้ไปถึงชายแดนเวียดนามก็แค่200 70 กว่ากิโลเมตรเองมันใกล้มากนะครับ เป็นท่าเรือน้ำลึกของเมืองวุ้งอานของสาธารณรัฐเวียดนาม ผ่านจากตรงนี้ไปแล้วก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ไปในตัวโดยอัตโนมัตินะครับโดยเฉพาะบึงกาฬ นั้นจะเป็นคู่กับ เมืองความเจริญด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม บึงกาฬนี้จะคู่กับ ปากสันเวียงจันทน์นั้นก็จะคู่กับหนองคาย
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซ การก่อสร้างเป็นแบบสะพานขึง เสาหลักสะพานออกแบบเป็นรูปแคน เครื่องดนตรีอีสาน เน้นอัตลักษณ์เฉพาะพื้นที่ สะพานแห่งนี้นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและลาวแล้ว ยังกลายเป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งคนในพื้นที่คาดหวังว่าจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้เติบโตในอนาคต พจนี ใสกระจ่าง ไทย PBS รายงาน